เสียงนกหวีดแหลมสูงดังขึ้นกลางลานฝึกตอนบ่ายแสงแดดแผดเผาจนพื้นดินร้อนระอุทหารหลายกองร้อยกำลังเข้าแถวฝึกอย่างเข้มงวดแต่ท่ามกลางความเคร่งเครียดนั้นกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อหน้าทุกคน ร้อยโทกมลชนกแกทำผิดวินัยคิดว่าฉันไม่เห็นหรือไง เสียงตะคอกก้องของพันโทเดชากรทำให้ทุกคนสะดุ้งหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว กมลชนกหญิงสาวรูปร่างสมส่วนใบหน้าเข้มแข็งแต่ซ่อนความเหน็ดเหนื่อยไว้ ยืนตรงกลางลานฝึกสายตาของเพื่อนทหารทุกคู่จับจ้องมาที่เธอบางคนมองด้วยความสงสารบางคนแสร้งเมินเฉยเพื่อไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ลากท่อนไม้นั่นวิ่งรอบสนามสิบรอบถ้าไม่ทำแกไม่ต้องเป็นทหาร เดชากรสั่งพลางชี้ไปที่ท่อนไม้กลมใหญ่ขนาดเกือบเท่าลำตัวคน เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นเบาๆหลายคนกระซิบว่าโทษนี้มันเกินไปแล้วแต่ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งตรงๆเพราะทุกคนรู้ว่าเดชากรเป็นคนอารมณ์ร้อนมีอำนาจและเส้นสายในกองทัพใครขัดใจอาจถูกกลั่นแกล้งจนหมดอนาคต กมลชนกกัดฟันแน่นเธอก้าวไปจับท่อนไม้หนักด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยร่างกายยังมีรอยฟกช้ำจากการฝึกก่อนหน้าแต่ไม่มีทางเลือกเธอจำต้องยกมันขึ้นพาดบ่าแล้วเริ่มลากไปตามลานฝึก เสียงหัวเราะเยาะบางกลุ่มดังขึ้น ดูสิทหารหญิงก็แค่นี้แหละอ่อนแอ วิ่งไม่รอดหรอกมั้งเดี๋ยวก็ล้มไปเอง คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมมีดกรีดใจแต่กมลชนกกลับไม่เอ่ยตอบเธอเพียงกำหมัดแน่นหอบหายใจแล้วก้าวต่อไป รอบแรกเต็มไปด้วยสายตาจับจ้องแดดร้อนจนเหงื่อไหลอาบหน้าเธอรู้สึกเหมือนผิวหนังถูกไฟเผาแต่ก็ยังฝืนลากท่อนไม้ต่อไป เมื่อเข้าสู่รอบที่สามหัวเข่าเริ่มสั่นร่างกายแทบไม่ตอบสนองเลือดจากรอยถลอกที่แขนและขาไหลลงเปื้อนเครื่องแบบแต่เสียงนกหวีดและสายตาของเดชากรยังคงกดดันไม่ให้เธอหยุด เร็วสิหรือจะยอมรับว่าเป็นทหารไม่ได้เรื่อง เสียงตะคอกนั้นดังก้องไปทั่วลาน กมลชนกเงยหน้ามองท้องฟ้าสูดลมหายใจลึกแล้วฝืนลากไม้ต่อไปแม้ร่างกายจะเจ็บปวดจนแทบขาดใจ เพื่อนทหารหญิงบางคนยกมือปิดปากน้ำตาคลอแต่ไม่กล้าแสดงออก เพื่อนทหารชายบางคนกำหมัดแน่นอยากเข้าไปช่วยแต่ก็กลัวจะโดนเล่นงานไปด้วย รอบที่ห้าร่างกายของกมลชนกแทบล้มเธอทรุดเข่าลงแต่รีบยันตัวเองขึ้นด้วยแรงใจที่เหลืออยู่เลือดเปื้อนดินเป็นทางยาวเสียงหัวเราะบางคนดังขึ้นอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงหนึ่งพูดเบาๆว่า เธอเก่งจริงๆแค่ยังยืนได้ก็นับว่าสุดยอดแล้ว คำพูดเล็กๆนั้นไม่ได้ทำให้เจ็บน้อยลงแต่กลับกลายเป็นพลังใจให้กมลชนกฝืนลากต่อไป บรรยากาศทั้งลานฝึกกลายเป็นความอึดอัดปนความเจ็บปวดบางคนเริ่มหันไปมองเดชากรด้วยสายตาไม่พอใจแต่เขากลับยืนกอดอกยิ้มเหยียดอย่างผู้ชนะ จนถึงรอบที่เจ็ดกมลชนกแทบหมดแรงเธอลากไม้ไปข้างหน้าเหมือนร่างกายจะพังทลายแต่สายตาที่มุ่งมั่นยังคงส่องประกายเธอคิดในใจว่า ถ้าฉันหยุดตอนนี้ทุกอย่างจบแน่แต่ถ้าฉันอดทนสักวันความจริงจะเปิดเผย เสียงหัวใจเต้นแรงปะปนกับเสียงฝีเท้าที่หนักหน่วงร่างกายบอบช้ำแต่จิตใจยังไม่ยอมแพ้ สุดท้ายเธอลากไม้คอรับรอบสิบรอบร่างทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแรงจนหน้าอกกระเพื่อมเลือดเปื้อนแขนขาเสื้อผ้าเต็มไปด้วยคราบดินโคลน เธอนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเพื่อนทหารหลายคนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่แต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้ามาช่วย เดชากรเดินเข้ามาใกล้ยืนมองลงไปพร้อมรอยยิ้มเยาะ จำไว้ศักดิ์ศรีของแกไม่มีค่าอะไรในที่นี่มีแต่คำสั่งของฉันเท่านั้นที่สำคัญ เสียงหัวเราะเบาๆบางกลุ่มยังดังต่อเนื่องแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดไม่มีใครกล้าพูดสิ่งใด ภาพร้อยโทกมลชนกนอนจมเลือดและเหงื่อกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมที่ชัดเจนที่สุดในค่าย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เสียงนกหวีดที่สั่งหยุดการฝึกดังขึ้นแต่บรรยากาศในสนามกลับไม่สงบเหมือนเคยทุกคู่สายตายังคงจับจ้องไปที่ร่างของร้อยโทกมลชนกที่นอนหอบหายใจบนพื้นดินเสื้อผ้าเต็มไปด้วยคราบเลือดและดินโคลนใบหน้าซีดเผือดแต่แววตายังคงแข็งกร้าวไม่ยอมแพ้ พันโทเดชากรเดินออกไปจากสนามด้วยท่าทีเชิดหน้าเหมือนเป็นผู้ชนะในเกมแห่งอำนาจนี้ทหารหลายคนก้มหน้าหลบไม่กล้ามองตรงๆราวกับกลัวว่าจะถูกลากเข้าไปเป็นเหยื่อรายต่อไป ทันทีที่เขาเดินลับตาเสียงกระซิบกระซาบก็ดังขึ้นรอบสนาม มันเกินไปแล้วนะ โทษอะไรแบบนี้ไม่ใช่การฝึกแล้วนี่มันทำร้ายกันชัดๆหมวดสุนิสาเพื่อนสนิทของกมลชนกกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อมือสั่นด้วยความโกรธแต่ก็ทำได้เพียงกัดฟัน ทำไมไม่มีใครลุกขึ้นพูดอะไรเลยเราเป็นทหารเหมือนกันนะ อีกคนตอบเสียงเบาเหมือนกลัวใครได้ยิน จะพูดยังไงล่ะเดชากรเป็นคนใหญ่คนโตมีเส้นสายเต็มไปหมดถ้าเราพูดอนาคตเราก็จบ สุนิสาเงียบไปน้ำตาคลอเบ้าเธอมองไปที่กมลชนกที่พยายามยันตัวเองลุกขึ้นแม้จะเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดไหลเป็นทางแต่ยังคงกัดฟันเดินกลับเข้าที่พักไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกจากปาก ในห้องพักทหารหญิงบรรยากาศเงียบงันมีเพียงเสียงหายใจหอบของกมลชนกที่นั่งเช็ดเลือดและทำแผลเองมือเธอสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ยอมร้องขอความช่วยเหลือจากใคร สุนิสาเดินเข้ามาใกล้พูดเสียงสั่น กมลเธอไม่ควรทนอะไรแบบนี้นะมันไม่ยุติธรรมเลย กมลชนกเงยหน้าขึ้นรอยน้ำตาคลออยู่ที่หางตาแต่สีหน้าแข็งกร้าว ฉันรู้มันไม่ยุติธรรมแต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้ตอนนี้โดยไม่มีหลักฐานไม่มีใครเชื่อเราแน่เราจะกลายเป็นคนผิดเอง แต่เธอเจ็บทั้งตัวขนาดนี้ สุนิสาตะโกนด้วยความเจ็บปวดแทน กมลชนกยกมือขึ้นห้ามก่อนพูดเสียงหนักแน่น ฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อตลอดไปวันนี้ฉันทน แต่ไม่นานหรอกสักวันฉันจะทำให้ทุกคนเห็นว่าอำนาจที่เขาใช้มันไม่ได้อยู่ตลอดไป คำพูดนั้นทำให้เพื่อนทหารหญิงหลายคนที่อยู่รอบๆสะอึกบางคนหันมามองด้วยสายตาเคารพบางคนยังคงก้มหน้าเงียบเพราะความกลัว คืนนั้นกมลชนกนอนบนเตียงเหล็กเสียงลมพัดลอดหน้าต่างเข้ามาเธอจ้องมองเพดานด้วยหัวใจที่สั่นไหวน้ำตาไหลเงียบๆแต่ในใจกลับมีเปลวไฟแห่งความมุ่งมั่น ฉันจะไม่ยอมให้ใครเหยียบศักดิ์ศรีของฉันอีก ภาพเหตุการณ์ในสนามฝึกเวียนอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียงหัวเราะเยาะเสียงคำสั่งที่โหดร้ายและความเจ็บปวดที่ยังคงชัดเจนในทุกข้อต่อทุกบาดแผลกลายเป็นเชื้อไฟที่โหมกระพือในจิตใจ กมลชนกกำหมัดแน่นพลางสาบานกับตัวเองว่าวันหนึ่งเธอจะต้องลุกขึ้นยืนด้วยศักดิ์ศรีที่แท้จริงไม่ใช่ด้วยความกลัวที่ถูกยัดเยียดให้ เสียงซุบซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นรอบค่ายฝูงทหารหนุ่มสาวที่เคยหัวเราะเยาะหรือทำเป็นไม่เห็นเหตุการณ์โหดร้ายกลับเริ่มหันมามองเดชากรด้วยสายตาที่ต่างออกไปไม่ใช่ความเคารพแต่คือความระแวง ได้ยินหรือยังนายพันเอาของหลวงไปทำบ้านพักใหญ่นอกค่ายนะเสียงหนึ่งดังจากมุมโรงอาหาร ไม่ใช่แค่นั้นหรอกเขายังเอาอาวุธไปขายตลาดมืดอีกอีกเสียงเสริมเบาๆพร้อมหันซ้ายขวาเหมือนกลัวใครได้ยิน กมลชนกนั่งเงียบที่โต๊ะมองถาดอาหารที่แทบไม่แตะต้องความเจ็บจากบาดแผลยังไม่หายแต่ไฟในใจเธอกลับลุกโชนยิ่งกว่าเดิมทุกคำเล่าลือเหมือนน้ำมันราดลงบนกองไฟเธอรู้ เดชากรไม่ใช่แค่คนที่ชอบใช้อำนาจบังคับกดขี่แต่ยังเป็นมะเร็งร้ายของกองทัพ ขณะที่เพื่อนบางคนยังไม่กล้าสู้หน้าหรือออกเสียงสนับสนุนกมลชนกกลับเงยหน้าขึ้น แอบมองเดชากรที่เดินเชิดออกจากโรงอาหารราวกับเป็นเจ้าของทุกชีวิตในค่ายเธอกัดฟันแน่นพลางคิดในใจสักวันหนึ่งคนอย่างเขาต้องล้มและฉันนี่แหละที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ค่ำคืนนั้นเธอเปิดลิ้นชักโต๊ะเขียนหนังสือในห้องพักหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกมาปกสมุดดูธรรมดาแต่ภายในคือพื้นที่เก็บความคิดลับๆของเธอ กมลชนกเขียนตัวอักษรด้วยมือที่สั่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะหัวใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ภารกิจเริ่มต้นแล้วเป้าหมายเดชากร เธอปิดสมุดแน่นก่อนหันไปมองรูปถ่ายเก่าที่ตั้งอยู่บนหัวเตียงเป็นรูปหญิงชราร่างสูงสง่าในชุดเครื่องแบบเต็มยศพลเอกหญิงปรไทยแม่ของเธอ แม้ใครในค่ายจะไม่รู้แต่กมลชนกแบกรับสายเลือดของนายทหารหญิงที่ทรงอำนาจที่สุด ในกองทัพแม่ของเธอไม่ได้บอกให้ลูกสาวใช้เส้นสายไม่เคยบังคับให้เปิดเผยตัวตนแต่ปลูกฝังเพียงคำเดียวตั้งแต่เด็กศักดิ์ศรี เสียงแม่ดังก้องในหัวลูกอย่าลืมว่าเครื่องแบบนี้ไม่ใช่เกราะป้องกันความกลัวแต่คือคำสัญญาที่ต้องรักษา กมลชนกปาดน้ำตาที่เอ่อคลอแม่หนูจะทำตามสัญญาหนูจะเปิดโปงคนชั่วด้วยมือของตัวเอง เธอไม่รู้ว่าเส้นทางที่เลือกเต็มไปด้วยอันตรายแค่ไหน แต่ในใจของเธอไม่มีคำว่าถอยมีเพียงการรอเวลา รอวันที่ความลับทั้งหมด จะถูกเปิดโปงและชื่อของเดชากร จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพ ในฐานะผู้แพ้ที่ถูกลากลงจากบัลลังก์อำนาจด้วยความจริง เช้าวันถัดมาแสงแดดแรกของวันสาดลงบนลานฝึกกว้างทหารทุกนายถูกเรียกรวมแถวเพื่อฟังคำสั่งนายพันเดชากรยืนกลางลานด้วยสีหน้าทะนงอกผายไหล่พึงเหมือนนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งที่ในความจริงทุกคนรู้ว่าเขาใช้ความกลัวมากกว่าความกล้า กมลชนกยืนอยู่แถวหน้าสุดสายตาของเธอนิ่งไม่เหมือนทุกวันที่เคยก้มหน้าเก็บความอับอายไว้วันนี้เธอไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป เดชากรตะโกนเสียงดังการฝึกวันนี้เข้มข้นกว่าเดิมใครอ่อนแอก็ไม่คู่ควรกับเครื่องแบบนี้ เสียงทหารชายบางคนเฮรับแต่หลายคนก็แค่ฝืนแสดงออกเพราะกลัวสายตาเขาทันใดนั้นกมลชนกก้าวออกจากแถวเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นดังก้องทุกสายตาหันมองอย่างตะลึง เธอยืนตรงท่ามกลางความเงียบอันอึดอัดก่อนเปล่งเสียงชัดถ้อยชัดคำ การฝึกไม่ใช่การทรมานข้านายพัน เสียงนั้นดังก้องจนแม้แต่ลมที่พัดผ่านก็เหมือนหยุดชะงักบรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจใครบางคนเต้นแรง เดชากรหันขวับมามองใบหน้าเขาตึงเครียดทันทีร้อยโทกมลชนกเธอกำลังเถียงคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างนั้นหรือ กมลชนกสบตาไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อยดิฉันไม่ได้เถียงข้าเพียงแต่เตือนว่าการฝึกที่ทำร้ายร่างกายและศักดิ์ศรีไม่ได้ทำให้ทหารแข็งแกร่งขึ้นมีแต่จะทำให้หมดกำลังใจ เสียงซุบซิบเริ่มดังในหมู่ทหารบางคนมองหน้ากันบางคนกลั้นยิ้มเพราะสะใจที่ได้เห็นใครสักคนกล้าพูดออกมาแต่ก็ไม่มีใครกล้าออกเสียงสนับสนุน เดชากรสีหน้าเปลี่ยนจากตกใจเป็นโกรธเขาก้าวเข้ามาใกล้จ้องตากมลชนกด้วยแววตาเหมือนจะกลืนกิน ระวังปากของเธอให้ดี อย่าคิดว่ามีใครจะปกป้องได้ถ้าอยากอยู่รอดในค่ายนี้ก็ต้องก้มหน้าและทำตามคำสั่งเท่านั้น กมลชนกยังคงยืนตรงไม่ไหวเอนทหารทุกคนเลือกจะก้มหน้าหรือไม่ก็เรื่องของเขาแต่ดิฉันเลือกที่จะยืนหยัด คำตอบนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในศักดิ์ศรีของเดชากรใบหน้าแดงก่ำเขากำมือแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนแต่กลับทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าหัวเราะเยาะเพื่อกลบเกลื่อนหึกดีมากร้อยโทงั้นฉันจะจับตาดูเธอเป็นพิเศษอย่าคิดว่าจะรอดไปได้ง่ายๆกมลชนกยกมือทำความเคารพแล้วก้าวกลับเข้าที่แถวแต่ในใจเธอรู้ดีว่า จากนี้ไปเธอจะตกเป็นเป้าหมายอย่างแน่นอน หลังการฝึกจบลงบรรยากาศในโรงอาหารเต็มไปด้วยความตึงเครียดเพื่อนทหารหญิงหลายคนรีบเข้ามากระซิบ กมลชนกเธอบ้าไปแล้วหรือกล้าเถียงต่อหน้าคนทั้งกองแบบนั้น เขาเอาจริงแน่ต่อไปเธอต้องระวังตัวให้ดีนะ กมลชนกเพียงยิ้มบางๆบางครั้งความจริงมันก็ต้องถูกพูดออกมาถึงแม้จะเจ็บปวด ขณะเดียวกันเดชากรกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวเขาจ้องแฟ้มเอกสารบนโต๊ะแต่สายตากลับเลื่อนลอยความคิดตีกันวุ่นวาย ทำไมยายนั่นกล้าพูดแบบนั้น หรือว่าเธอรู้อะไรบางอย่าง มือเขากำแก้วกาแฟจนสั่นเสียงแก้วกระทบโต๊ะดังก้องเขาลุกขึ้นเดินวนไปมาอย่างคนใจร้อนภายในใจเริ่มมีความหวาดระแวงความลับเรื่องการโกงงบประมาณที่ซุกซ่อนมาตลอดหลายปีกำลังเหมือนเงาดำที่คืบคลานเข้ามาใกล้ ไม่เป็นไปไม่ได้เด็กนั่นไม่มีทางรู้เขาพึมพำกับตัวเองแต่ยิ่งพูดความหวั่นไหวก็ยิ่งมากขึ้น นับจากวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างกมลชนกและเดชากรได้เปลี่ยนไปตลอดกาลมันไม่ใช่แค่เรื่องของนายกับลูกน้องอีกต่อไป แต่คือเกมที่เดิมพันด้วยอำนาจศักดิ์ศรีและความจริงที่กำลังจะถูกเปิดโปง ค่ำคืนนั้นลมหนาวพัดผ่านสนามฝึกที่เงียบสงัดไฟในกองบัญชาการยังส่องสว่างลอดออกมาจากหน้าต่างห้องทำงานของนายพันเดชากรเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารกองสูงท่วมหัวเขามักอยู่ดึกกว่าคนอื่นเสมอเพื่อเคลียร์งาน หรือบางทีอาจเพื่อปกปิดบางสิ่งที่ไม่ควรให้ใครเห็น กมลชนกเดินผ่านทางเดินแคบๆของอาคารด้วยหัวใจที่เต้นแรงความรู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวของเธอถูกจับตามองเสียงรองเท้าบูทกดไปบนพื้นคอนกรีตดังก้องในความเงียบเธอหยุดยืนหน้าห้องทำงานของเขาแสงไฟลอดออกมาตามรอยประตูที่ปิดไม่สนิท เสียงโทรศัพท์ของเดชากรดังลอดออกมา ใช่เงินก้อนล่าสุดโอนเข้ามาแล้วต้องแบ่งให้พวกข้างบนตามสัญญาไม่งั้นมันแตกแน่อย่าให้ใครในค่ายรู้เรื่องนี้ หัวใจของกมลชนกเต้นแรงขึ้นเธอก้มตัวลงมองลอดช่องประตูแคบๆเห็นเดชากรกำลังคุยโทรศัพท์พลางเปิดแฟ้มเอกสารบนโต๊ะแฟ้มสีแดงที่มีตราลับของกองทัพ เธอกลั้นหายใจรอจนเสียงสนทนาสิ้นสุดเดชากรเก็บโทรศัพท์ลงแล้วเดินออกจากห้องไปอย่างเร่งรีบทิ้งแฟ้มเอกสารไว้บนโต๊ะโดยไม่ได้ล็อกห้อง โอกาสที่รอคอยมาถึงแล้ว กมลชนกริดผลักประตูเข้าไปแสงไฟสว่างจ้าสาดลงบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อของเธอกลิ่นบุหรี่ และกาแฟละคลุ้งในอากาศเธอเดินไปยังโต๊ะทำงานเปิดแฟ้มสีแดงออกทีละหน้า เอกสารภายในเต็มไปด้วยตัวเลขรายงานค่าใช้จ่ายการฝึกที่ถูกปรับแก้รายชื่อบริษัทเอกชนที่รับเหมาจัดหาอาวุธและเสบียง แต่ทุกอย่างเป็นชื่อบริษัทบังหน้าตัวเลขไม่ตรงกับของจริงและที่สำคัญมีเอกสารการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของเดชากรอย่างชัดเจน นี่มัน หลักฐานชัดๆเธอพึมพำเสียงสั่นด้วยทั้งความตกใจและโล่งใจมือสั่นเล็กน้อยเมื่อเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพทุกหน้าเก็บไว้ด้วยความระมัดระวังจากนั้นก็รีบจัดแฟ้มกลับคืนเหมือนเดิม ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินข้างนอกเธอรีบดับไฟในห้องใจเต้นรัวเหมือนกลองรบเธอหลบไปแอบอยู่หลังตู้เหล็ก ประตูห้องถูกเปิดออกเดชากรเดินกลับเข้ามาเขาหยิบแก้วกาแฟที่ลืมไว้บนโต๊ะแล้วพึมพำเกือบลืม ถ้าไม่มีคงหัวแตกแน่เขาหัวเราะเบาๆโดยไม่รู้เลยว่าหลักฐานมรณะได้ถูกบันทึกไว้ในโทรศัพท์ของกมลชนกแล้ว เมื่อเขาเดินออกไปอีกครั้งเธอจึงค่อยๆถอนหายใจยาวมือเย็นเฉียดไปทั้งร่างเกือบไปแล้ว เช้าวันถัดมาบรรยากาศในค่ายเหมือนปกติทหารทุกนายยังคงฝึกอย่างเข้มข้นเสียงตะโกนเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นยังคงก้องไปทั่วลานแต่สำหรับกมลชนกทุกสิ่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะในกระเป๋าเครื่องแบบของเธอมีสิ่งที่สามารถทำลายชีวิตนายพันเดชากรได้ เธอนั่งในโรงอาหารเงียบๆมองเพื่อนๆกินข้าวด้วยสีหน้าธรรมดาแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยแผนการ จะส่งหลักฐานนี้ให้ใครถ้ารีบร้อนเกินไปอาจถูกกำจัดก่อน ระหว่างนั้นเองเสียงหนึ่งกระซิบจากด้านหลังเมื่อคืน ฉันเห็นเธออยู่แถวห้องทำงานของนายพัน กมลชนกสะดุ้งหันไปเจอเพื่อนทหารหญิงชื่อร้อยตรีพิมพ์แขยืนมองด้วยสายตาสงสัย กมลชนกยิ้มบางๆกลบเกลื่อนฉันแค่เดินผ่าน พิมพ์แขบยักหน้าเบาๆแต่ในสายตาเหมือนรู้ว่ามีอะไรบางอย่างปกปิดอยู่เธอจึงพูดต่อไม่ว่าเธอกำลังทำอะไรระวังตัวด้วยเดชากรไม่ใช่คนที่จะปล่อยใครไว้หากเขารู้ว่ามีภัยต่ออนาคตของตัวเอง คืนนั้นกมลชนกกลับไปยังห้องพักเธอเปิดโทรศัพท์ดูรูปเอกสารอีกครั้งทุกตัวเลขทุกลายเซ็นชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้เธอกำโทรศัพท์แน่นแล้วพึมพำเบาๆนี่แหละกุญแจที่จะทำให้ความจริงถูกเปิดโปง แต่เธอก็รู้ดีเช่นกันว่ากุญแจดอกนี้ไม่เพียงไขประตูสู่ความยุติธรรม หากยังเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่อาจพรากชีวิตเธอไปได้ทุกเมื่อหากเดชากรรู้ตัวก่อนที่เธอจะลงมือ บรรยากาศในห้องเก็บเอกสารเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟนีออนที่กระพริบเป็นระยะเสียงลมจากเครื่องปรับอากาศดังหึ่งๆก้องไปทั่วห้องกมลชนกก้าวเท้าเข้าไปอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะได้ยินชัดเจน เธอรู้ดีว่าทุกวินาทีคือความเสี่ยงหากถูกจับได้ไม่เพียงแต่ชีวิตเธอเท่านั้นที่จะตกอยู่ในอันตรายแต่ยังรวมถึงครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังด้วย กมลชนกกวาดตามองแฟ้มมากมายที่วางเรียงรายเป็นชั้นสูงเสียดเพดานก่อนจะหยุดที่ตู้เหล็กสีเทาซึ่งมีแม่กุญแจแข็งแรงปิดล็อกอยู่เธอหยิบกุญแจที่แอบขโมยมาจากคนสนิทของเดชากรขึ้นมาเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นเมื่อกุญแจหมุนเข้าล็อกสำเร็จ ภายในตู้มีแฟ้มปึกหนาหลายเล่มเธอค่อยๆไล่มือไปตามสันแฟ้มจนพบเอกสารที่ปกปิดด้วยสัญลักษณ์ลับตราประทับรูปนกอินทรีสีแดงสดนี่แหละ หลักฐานที่ทุกคนตามหากมลชนกพึมพำเบาๆมือสั่นน้อยๆด้วยทั้งความตื่นเต้นและความหวาดกลัว เมื่อเปิดแฟ้มออกมาสิ่งที่ปรากฏบนกระดาษคือบัญชีรายรับรายจ่ายจำนวนมหาศาล ที่ไม่มีทางอธิบายได้ตามกฎหมายมีลายเซ็นของเดชากรในทุกเอกสารรายชื่อบริษัทนอมินีที่ใช้ฟอกเงินรายละเอียดการโอนเงินเข้าบัญชีลับในต่างประเทศทุกอย่างชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ กมลชนกกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากนี่ไม่ใช่เพียงการทุจริตธรรมดาแต่คือเครือข่ายคอร์รัปชันที่โยงใหญ่ไปถึงคนใหญ่โตมากมายหากสิ่งนี้ถูกเปิดโปงเดชากร จะไม่เพียงแต่หมดอนาคตทางการเมืองแต่ยังอาจถูกลากลงเหวทั้งตระกูล ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินนอกห้องใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอรีบปิดแฟ้มดึงโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปทุกหน้าอย่างรวดเร็วแสงแฟลชที่สว่างวาบทำให้เธอสะดุ้งรีบเอาผ้าเช็ดหน้าไปปิดเลนส์กันไม่ให้แสงเล็ดลอดออกไป ใครอยู่ในนั้นเสียงชายร่างใหญ่ตะโกนลั่น กมลชนกใจหายวาบรีบเก็บแฟ้มเข้าที่ล็อกกุญแจกลับเหมือนเดิมแล้ว แอบซ่อนตัวหลังชั้นเอกสารเธอพยายามกลั้นหายใจขณะประตูห้องถูกผลักเข้ามาร่างของลูกน้องเดชากรสองคนก้าวเข้ามากวาดตาไปรอบๆเมื่อกี้เหมือนเห็นแสงไฟแวบๆนายแน่ใจหรือ อาจจะเป็นไฟนีออนเสียก็ได้ไปเถอะเดี๋ยวผู้การด่าเอา กมลชนกกัดริมฝีปากแน่นรอจนกว่าพวกมันจะเดินออกไปเสียงประตูปิดดังปังก่อนที่ความเงียบจะกลับคืนมาเธอค่อยๆคลานออกมาจากมุมมืดเหงื่อไหลท่วมแผ่นหลังแม้อากาศในห้องจะเย็นเฉียบ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูภาพถ่ายทีและหน้าความจริงทั้งหมดอยู่ในมือแล้วนี่แหละ หลักฐานมรณะที่สามารถทำให้ปีศาจอย่างเดชากรล้มลงได้ แต่อีกด้านหนึ่งในใจเธอก็รู้ดีว่าการครอบครองสิ่งนี้เท่ากับว่าเธอเพิ่งเซ็นสัญญาตายให้ตัวเอง หากเดชากรรู้ว่าใครเป็นคนแอบเอาเอกสารออกมาคนคนนั้นจะไม่มีทางรอด เสียงข้อความเข้าดังขึ้นบนมือถือเธอสะดุ้งก่อนจะเห็นเป็นข้อความจากผู้บัญชาการสูงสุดที่เธอติดต่อไว้ลับๆถ้ามีหลักฐานแล้วส่งมาโดยเร็วที่สุดทุกวินาทีสำคัญ กมลชนกมองจอมือถือพลันได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิม เธอรีบเก็บโทรศัพท์ใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึกแล้วพุ่งออกจากห้องเก็บเอกสารอย่างเงียบที่สุด ทางเดินมืดและยาวเหมือนไม่สิ้นสุดเสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นดังก้องไปในความเงียบทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดันราวกับมีเงามืดกำลังไล่ตามหลังมาความกลัวกัดกินหัวใจแต่ความมุ่งมั่นทำให้เธอไม่หยุดเดิน หลักฐานมรณะอยู่ในมือแล้ว แต่เกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น สนามกว้างกลางค่ายทหารในเช้าวันนั้นเงียบผิดปกติกำลังพลหลายร้อยนายถูกเรียกมารวมแถวสีหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความสงสัยเหล่าผู้บังคับบัญชาชั้นรองเดินกันพลุกพล่านบางคนแอบซุบซิบว่ามีคำสั่งด่วน จากผู้บัญชาการสูงสุดให้สอบสวนพันเอกเดชากรต่อหน้าทหารทั้งค่าย เสียงกลองสนามดังตึกตึกก้องไปทั่วบรรยากาศขณะเดชากรถูกนำตัวมายืนกลางลานสีหน้าเขายังพยายามเก็บอาการแต่อดไม่ได้ที่จะปรายตามองไปรอบๆเหมือนหาทางเอาตัวรอด ผู้พันคนหนึ่งก้าวออกมาพร้อมถือเอกสารแน่น พันเอกเดชากรท่านถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตครั้งใหญ่หลักฐานจำนวนมากบ่งชี้ถึงบัญชีลับและการฟอกเงินเราจะเริ่มการสอบสวนณที่นี้ เสียงซุบซิบดังระงมไปทั่วทั้งลานจริงเหรือผู้การโกงจริงๆนะไม่น่าเชื่อเลยคนที่เรายกย่องมาตลอด เดชากรพยายามยืดอกแล้วตะโกนกลับหลักฐานพวกนั้นเป็นของปลอมทั้งหมดมีคนใส่ร้ายฉันใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังจะต้องถูกลากมาประจานต่อหน้าทุกคนเหมือนกัน ทว่าก่อนที่เสียงของเขาจะดับลงประตูใหญ่ของค่ายก็ค่อยๆเปิดออกเสียงเครื่องยนต์รถทหารคันหรูแล่นเข้ามาทุกสายตาหันไปมองพร้อมกันหญิงร่างสูงสง่าในเครื่องแบบเต็มยศก้าวลงมารองเท้าบูทกระทบพื้นดังหนักแน่นเธอเดินตรงเข้ามาโดยไม่สนสายตาของใครทั้งสิ้น พลเอกหญิงอรไทยเสียงนายทหารหลายคนอุทานด้วยความตกใจรีบทำความเคารพ ความเงียบปกคลุมไปทั้งลานในเสี้ยววินาทีราวกับเวลาหยุดหมุนเดชากรชะงักไปทันทีใบหน้าซีดเผือดร่างแข็งทื่อเหมือนถูกฟ้าผ่า ออนไทยกวาดตามองรอบๆก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นวันนี้ฉันไม่ได้มาในฐานะผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งเท่านั้นแต่ฉันมาในฐานะแม่ของร้อยโทมนชนก ทันใดนั้นเสียงฮือฮาดังก้องสนั่นค่าย อะไรนะผู้ร้อยโทมนชนกเป็นลูกแม่ทัพหญิงอรไทย ไม่อยากเชื่อเลยเรื่องนี้ไม่มีใครรู้มาก่อน แล้วที่เธอกำลังสู้กับพันเอกเดชากร แปลว่า คำซุบซิบยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆจนผู้บังคับบัญชาต้องปรามให้เงียบแต่สายตาของเหล่าทหารทุกคู่ต่างจับจ้องไปยังเดชากรที่เริ่มหายใจติดขัดริมฝีปากสั่นเหมือนจะพูดอะไรออกมาแต่กลับไร้เสียง อรไทยหันไปมองเดชากรตรงๆดวงตาคมดุจเหยี่ยวเดชากรเธอคิดจริงๆหรือว่าอำนาจและเงินจะปกปิดความชั่วไปได้ตลอดหลักฐานทั้งหมดถูกส่งถึงมือผู้บัญชาการแล้วและวันนี้เธอจะต้องตอบคำถามต่อหน้าทุกคน เดชากรตัวสั่นมือกำแน่นพยายามรักษาภาพลักษณ์แต่ทุกคนในค่ายเห็นชัดว่าเขาเริ่มเสียท่า ไม่ไม่จริงนี่มันแผนลวงฉันถูกใส่ร้ายกมลชนกมันเอาเอกสารปลอมมายัดเยียดใส่ฉันเดชากรตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีใครเชื่ออีกต่อไป กมลชนกที่ยืนอยู่ท้ายแถวค่อยๆเดินออกมาด้านหน้าเธอทำความเคารพมารดาก่อนหันมาประจันหน้ากับเดชากรเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจนเอกสารทุกแผ่นฉันได้มาด้วยตัวเองในห้องเก็บแฟ้มของคุณไม่มีคำว่าปลอมสำหรับความจริงที่ปรากฏบนลายเซ็นของคุณหรอกค่ะ เสียงฮือฮาดังก้องอีกครั้งบางนายถึงกับอุทานโอ้โหกล้าหาญขนาดนี้ ออนไทยก้าวมาข้างลูกสาววางมือลงบนบ่าของกมลชนกอย่างภาคภูมิใจลูกของฉันสืบทอดเลือดนักรบไม่ใช่เพื่อทำร้ายใครแต่เพื่อปกป้องความถูกต้อง บรรยากาศในค่ายราวกับระเบิดแตกความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนเดชากรยืนตัวสั่นเหงื่อไหลพรากสีหน้าเหมือนคนสิ้นหวังเสียงในใจของเขาร้องก้องนี่ฉันพลาดไปแล้วจริงๆหรือ และนี่ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกสายตาในค่ายไม่เคยมองเขาเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงรอบสนามฝึกที่เมื่อครู่ยังเต็มไปด้วยความโกลาหลค่อยๆเงียบลงจนเหลือเพียงลมหายใจของทหารนับร้อยคู่ทุกสายตาจับจ้องไปที่กมลชนกหญิงสาวร่างเล็กในชุดเครื่องแบบซึ่งยืนอย่างมั่นคงเคียงข้างพลเอกหญิงอรไทย สีหน้าของเธอสั่นไหวเล็กน้อยน้ำตาคลอเบ้าไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความปลดปล่อย ความจริงที่เธอเก็บซ่อนมานานถูกเปิดเผยออกมาแล้ววันนี้เธอไม่ต้องยืนเพียงลำพังอีกต่อไป ทันใดนั้นเสียงก้าวเท้าดังขึ้นจากแถวกลางกึกกึกร้อยตรีหญิงสุภาวดีเพื่อนสนิทของกมลชนกก้าวออกมาอย่างมั่นใจเธอหันหน้าไปทางผู้บังคับบัญชาก่อนเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นดิฉันขอยืนยันว่าสิ่งที่ร้อยโทกมลชนกทำคือเพื่อศักดิ์ศรีของกองทัพเพื่อความถูกต้องไม่ใช่การหักหลัง เสียงฮือฮาแผ่วเบาอีกระลอกก่อนที่สุภาวดีจะหันมายืนข้างกมลชนกวางมือลงบนบ่าเพื่อนเหมือนเป็นเกราะคุ้มกันให้เธอ ไม่นานนักทหารหญิงคนอื่นๆก็เริ่มก้าวตามออกมาร้อยเอกหญิงพันตรีหญิงและเหล่าทหารหญิงรุ่นน้องล้วนเดินออกจากแถวทีละคนทีละคนจนในที่สุดกลุ่มใหญ่ ยืนเรียงเคียงข้างกมลชนกเป็นแนวแววตาเป็นประกายแห่งความภาคภูมิใจ เราจะไม่ปล่อยให้เธอยืนสู้เพียงลำพังอีกต่อไป นี่คือศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคน คำพูดเหล่านั้นดังก้องไปทั่วลานเหมือนเสียงกลองศึกที่ไม่มีวันหยุดเสียงปรบมือแรกดังขึ้นจากมุมหนึ่งตามด้วยเสียงที่สองที่สามจนในที่สุดสนามฝึกทั้งสนามสั่นสะเทือนด้วยเสียงปรบมือกึกก้องทหารชายบางคนยังยืนตรงอย่างสงบแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความนับถือ กมลชนกยกมือขึ้นปาดน้ำตาแววตาสั่นระริกเธอหันมองไปรอบๆภาพที่เห็นไม่ใช่ความโดดเดี่ยวอีกแล้วแต่คือพลังของเพื่อนร่วมรบที่ยอมรับเธอในฐานะหนึ่งในนักรบตัวจริง เธอกลั้นสะอื้นแล้วเอ่ยเสียงสั่นขอบคุณทุกคนวันนี้ฉันไม่ใช่แค่ลูกของใครหรือเหยื่อของความอยุติธรรมแต่ฉันคือทหารหญิงคนหนึ่งที่สาบานว่าจะปกป้องศักดิ์ศรีของเครื่องแบบนี้ เสียงปรบมือดังก้องขึ้นอีกครั้งคราวนี้ยิ่งหนักแน่นกว่าเดิมราวกับยืนยันว่าเธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญอย่างแท้จริง เดชากรที่ยืนอยู่ตรงกลางลานมองภาพนั้นด้วยสายตาแข็งกร้าวแต่แฝงความหวาดหวั่นเขาพยายามเอ่ยโต้กลับแต่เสียงปรบมือที่ดังสนั่นปิดทับคำพูดทุกคำของเขาเหงื่อผุดเต็มหน้าผากร่างกายสั่นไหวเหมือนคนกำลังจมลงในความมืด พลเอกหญิงอรไทยยืดอกเต็มความสง่าเธอกวาดตามองเหล่าทหารหญิงที่ยืนเคียงข้างลูกสาวแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นี่คือสิ่งที่กองทัพต้องการไม่ใช่คนที่ใช้ตำแหน่งหาผลประโยชน์แต่คือคนที่มีหัวใจกล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้องแม้ต้องแลกด้วยชีวิต เสียงครับข้าดังขึ้นพร้อมกันดังก้องลานราวกับเป็นคำสาบานร่วมกันของทั้งกองทัพ กมลชนกสูดหายใจลึกเธอรู้แล้วว่าวันนี้คือวันที่เธอได้ศักดิ์ศรีคืนกลับมาไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเธอเอง แต่เพื่อเพื่อนหญิงทุกคนที่เคยถูกมองข้ามในกองทัพเพื่อพิสูจน์ว่าความกล้าหาญไม่แบ่งเพศและความจริงจะไม่มีวันถูกฝังกลบตลอดกาล ในแววตาของเธอน้ำตายังคงเอ่อคลอแต่รอยยิ้มแรก หลังจากผ่านความมืดมนก็ปรากฏขึ้นรอยยิ้มแห่งชัยชนะของหัวใจ และในวินาทีนั้นเองทั้งค่ายทหารต่างยอมรับอย่างพร้อมเพรียงว่า ร้อยโทกมลลบไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแต่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีความยุติธรรมและความกล้าหาญที่แท้จริง เสียงกลองสนามเงียบลงเหลือเพียงสายลมพัดผ่านสนามฝึกที่เมื่อครู่ยังเต็มไปด้วยความกดดันผู้บัญชาการสูงสุดเดินออกมาพร้อมเอกสารคำสั่งเสียงประกาศชัดถ้อยชัดคำสะท้อนก้องทั่วลาน พันเอกเดชากรมีความผิดฐานใช้อำนาจเกินเหตุ และทุจริตต่อหน้าที่ราชการด้วยหลักฐานชัดเจนต่อหน้าทหารทั้งค่ายตั้งแต่บัดนี้ปลดออกจากตำแหน่งทันที เสียงฮือฮาดังลั่นทหารบางนายถึงกับถอนหายใจโล่งอกหลายคนสบตากันราวกับไม่อยากเชื่อว่าอำนาจของชายผู้เคยยิ่งใหญ่จะล่มสลายลงในพริบตา เดชากรยืนนิ่งราวกับถูกดึงวิญญาณออกไปจากร่างใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนสิ้นหวังเขาถูกควบคุมตัวโดยสารวัตรทหารเสียงกุญแจมือแกรกดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าความลับและความชั่วร้ายที่เขาก่อไว้ไม่มีที่ให้ซ่อนอีกต่อไป ขณะร่างของเดชากรถูกพาออกไปสายตาของเขาเหลือบไปมองกมลชนกแววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังปนะความพ่ายแพ้แต่หญิงสาวไม่ได้ตอบโต้เธอยืนตรงด้วยความสงบราวกับบอกเงียบๆว่าความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าการแก้แค้น สนามฝึกกลับสู่ความสงบแต่ไม่ใช่ความเงียบงันเหมือนเดิมหากเต็มไปด้วยความเคารพที่มุ่งตรงไปยังกมลชนกทหารหญิงและทหารชายหลายคนเดินเข้ามาทำความเคารพด้วยท่าทีจริงใจร้อยตรีหญิงสุภวดีเอ่ยขึ้นกมลชนกเธอทำให้พวกเรารู้ว่าศักดิ์ศรีของเครื่องแบบสำคัญยิ่งกว่าความกลัวใดๆพลเอกหญิงอรทัยมองลูกสาวด้วยสายตาภาคภูมิใจน้ำเสียงหนักแน่น แต่แฝงความอ่อนโยนวันนี้ลูกได้พิสูจน์แล้วว่าเลือดนักรบที่อยู่ในตัวลูกไม่ได้วัดจากเพศหรือยศตำแหน่งแต่จากหัวใจที่กล้าเผชิญความจริง กมลชนกยกมือทำความเคารพผู้บังคับบัญชาและเพื่อนทหารทุกคนน้ำตาคลอเบ้าแต่ใบหน้ายิ้มสว่างดิฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เพื่อกองทัพเพื่อความถูกต้องที่ต้องยืนหยัดต่อไป เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงแห่งกำลังใจแต่คือเสียงยอมรับว่าเธอได้กลายเป็นตัวอย่างของนักรบหญิงผู้ไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม ภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกเล่าขานในค่ายและกระจายออกไปนอกกำแพงทหารหลายคนเริ่มมองทหารหญิง ด้วยสายตาใหม่ไม่ใช่เพียงผู้ตามแต่คือผู้กล้าที่พร้อมยืนหยัดเพื่อความจริง เดชากรถูกจดจำในฐานะตัวอย่างของอำนาจที่พังทลายลงเพราะความชั่วร้ายขณะที่กมลชนกถูกจดจำในฐานะสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรี และความกล้าหาญเรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทหารรุ่นใหม่ทั้งหญิงและชายว่าความถูกต้องไม่มีเพศกำหนด ข้อคิดปิดท้าย ในโลกแห่งอำนาจและกฎเหล็กบางครั้งคนชั่วอาจดูเหมือนยิ่งใหญ่ แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยอำนาจที่สร้างจากความกลัวก็ไม่ต่างอะไรกับปราการทรายที่พังทลายลงเพียงคลื่นแรก ตรงกันข้ามศักดิ์ศรีที่เกิดจากความกล้าแม้ต้องแลกด้วยน้ำตาและความเจ็บปวดแต่จะคงอยู่ตลอดไปเป็นแสงสว่างที่นำทางคนรุ่นหลัง อำนาจที่ได้จากความกลัวอยู่ไม่นาน แต่ศักดิ์ศรีที่ได้จากความกล้าอยู่ตลอดไป